ร้านขายดอกไม้
มีดอกไหนบ้าง
มีดอกกุหลาบหิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็มีกิจกรรมนะครับ พิเศษพิเศษนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ พวกเราก็ได้ดอกไม้นะครับ สวยๆนะครับ มาจาก งานเกษตรขอนแก่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ ดอกไม้ที่พวกเราได้มานะครับ ก็มีทั้งหมด 5 ต้นนะครับ ที่น้องพาวนะครับได้เลือกมานะครับ น้องพาวแกะกระดาษให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่า แต่ละกระถางนะครับ สวยขนาดไหนนะครับ สีสวยไหมนะครับ แล้วก็ยกให้เพื่อนๆดูโอ้สีนี่สวยครับ อันนี้เป็นต้นกุหลาบหินนะครับ ก็ได้มาที่ ได้มาจากที่งานเกษตรนะครับเพื่อนๆน้องพาวเป็นคนเลือกสีมานะ ก็สีสันก็มีสีชมพู สีโอรส แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวให้น้องพาวแกะ
สีเหลืองออกส้ม
ส่วนต้นในนี้เนี่ยลืมชื่อไปแล้วครับ เนี่ยต้นสีม่วงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เพื่อนๆนะครับ <laughs> ว่าเขาต้นชื่อว่าอะไรนะครับ เพื่อนๆลืมชื่อ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับ ย้ายจากกระถางใบเล็กนะครับ ลงมาที่กระถางใบใหญ่นี่นะครับ เพื่อ ที่จะให้เขาได้ปลูกได้นานๆนะครับ ไม่ต้องขยายกระถางนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่เลยครับ เดี๋ยวให้น้องพาวยกให้เพื่อนดูเอา2ต้นพร้อมกันเลยครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรนะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ไปชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะมาผส
ดิน
มดินกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ ดินที่ เป็นหน้าดิน ธรรมดานะครับ เป็นหน้าดินนะครับร่วนปนทรายนะครับ ก็ นำมาผสม ที่จะผสม
โอ้
ขวดเลยครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น ปุ๋ยคอกครับเพื่อนๆก็เทลงไปนะครับ
ดินรัก
เอาน้องพาวผสมได้เลย ให้น้องพาวผสมให้ดูนะครับ ผสมได้ไหม
ก็เห็นบักเคียใหญ่บ่
ไม่เห็น มาแล้ว
วันนี้ดินที่พวกเราผสมนะครับ ก็เป็นดินร่วนธรรมดานะครับ ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ซื้ออะไรนะกาก ขุยมะพร้าวมานะครับเพื่อนๆก็เราก็ปลูกตามนี้ไปก่อน กระถางเล็กเขามีขุยมะพร้าวมาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวน้องพาวเริ่มเอาดินใส่ กระถางกันเลย ครับ นี่ครับก็เราก็กรอก ดินใส่กระถางได้เลย กรอกกระถางครับ กรอกกระถางเลยครับ
ลืมเอาอัน
เพราะอันนี้ไม่ต้องใส่เต็มเพราะว่ามีกระถางเดิมอยู่แล้ว
พ่อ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 
เอาใส่มาอีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาให้
เดี๋ยวครั้งหลังเราก็จะมีขุยมะพร้าวมาเสริม นี่ครบแล้ว
มาพ่อ
เดี๋ยวเราก็ลงมือปลูกกันเลยนะครับเพื่อน
บอกว่านั่น เกี่ยวมาใส่ต้นป่า
เขาใส่มากใส่มาก แล้วก็มี ตัวบอกเลย
โอ้คุณลุงแล้วก็เที่ยว
คุณดุมแล้วก็ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองปลูกต้นแรกกันเลยนะครับ เราก็ต้อง หันนี่ครับง่ายๆครับวิธีการ นี่ครับเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยครับ เอาน้องพาวเอาเตรียมหลุม แล้วก็ขยายอ๋อ นี้ครับ โอเคครับแล้วก็เติมดิน ลงไปข้างๆค่อยๆเติมดินนะ เติมดินเข้าไปเลย แต่ต้นนี้เดี๋ยวพ่อปลูกเอง ต้นนี้พ่อปลูกเอง ต้นกุหลาบหินน่าจะเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับเพื่อน เพราะว่า รากจะขุดได้ง่าย เอาไว้เพื่อนๆดูนี้หนึ่งต้นแล้ว ครับ
สอง
อันนั้นกดด้านข้างหรือยัง ไม่ต้องกดใกล้ต้นนะกดด้านข้าง ค่อยเติมดินลงไป โอเคต้นที่สองผ่านไป อันนี้ต้นที่สามเอาต้นที่สามเอากระถางใหญ่ไป
โอ้ย เนี่ย
พ่อเอาออก
ไม่รู้ นี่
นี่ ก็ นี่เลย
ผมบอกกระถางเหมือนไว้เลย
เอาอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง เอา
ไม่รู้
นี่ไง
แกง แกงมันสิได้
อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวจะปลูกไว้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ หนักครับก็เลยจะปลูกแทนน้องพาวนะครับ
โอ้
โหรากเดินดีมากครับ โอ้เต็มกระถาง ต้องเอาดินออกก่อน นิดหน่อย ลองก้นหลุมพอ โอ้ สวยงามเลย นี่ก็ทำกิจกรรมนะครับเพื่อนๆก็ ปลูกต้นไม้นะครับ ที่ไปซื้อมาจากงานเกษตรที่ขอนแก่นนะครับ โอเคนี่นะครับ เอาไว้ตรงนี้เพราะว่ากล้องมันจะไม่เห็น
โอเค
โอเคขั้นตอนต่อไปก็คืออะไร รดน้ำนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวให้น้องพาวรดน้ำเลยน้องพาวไปเอาน้ำมาใส่
เดี๋ยวอันนี้แก้วอยู่นี่
บูรดน้ำมา นู่นบูรดน้ำอยู่ตรงนู้นพ่อเตรียมไว้ให้แล้วไป เดี๋ยวเราก็รดน้ำกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนต่อไปก็รดน้ำได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้น้องพาวก็เอา รดน้ำนะครับ
เข้าไป
อีกนิดนึงอีกนิดนึงให้ชุ่มเลยรดน้ำให้ชุ่มเลยครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ ที่ กับเพื่อนเขาอยู่ตรงนู้นครับ เขาชอบแดดลำไรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เอาไปไว้กันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆเราก็เอาไปไว้ได้เลยนะครับ ไว้น้องพาวไว้ตรงนู้นตรงนู้นไว้ใกล้เพื่อนเลย มัน ต้นไม้ไม่ค่อยจะชอบแดดเท่าไหร่นะครับ เลยครับ อันนี้ก็ฝึกให้น้องพาวนะครับได้รู้จักการปลูก อะไรนะปลูกดอกไม้นะครับที่ เราไปซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์จังหวัดขอนแก่นนะครับงานเกษตรอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆก็ ยังไงนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีข้อติชมหรือแนะนำนะครับก็ยินดีนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คือลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลาไปด้วย ดอกไม้นะครับสวยๆนะครับเพื่อนๆ หน้าบ้านของเรานะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ